วันนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 28 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 เมื่อเช้ามืดท่านทั้งหลายก็เห็นแล้วว่ามีบุคคลเมายาบ้า แล้วก็เดินเข้ามาภายในวัด เพียงแต่ว่าพวกเราส่วนใหญ่แล้วมีอะไรผิดปกติ หมาเห่าขนาดนั้นก็ไม่คิดที่จะออกไปดู กับผมอัตภาพก็เลยต้องออกไปแทน แต่คราวนี้ออกไปแล้วจัดการอะไรไม่ได้ เพราะบุคคลที่เมายาบ้าบอกว่าจะมาไหว้พระอาจารย์เล็ก แถมยังหอบดอกไม้มาหอบหนึ่งด้วย ในเมื่อรับดอกไม้จากเขาก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรเขาต่อไป เห็นท่านศักดิ์เดินตามอยู่ ก็เลยกระซิบบอกว่าช่วยหาที่นอนให้มันหน่อย ท่านศักดิ์ก็ดันไม่กล้าเสียอีก คือถ้ากับผมอาตมาภาพไม่ได้เป็นคนรับดอกไม้จากมือ ก็คงจะหลับอยู่ตรงนั้นแหละ รับของจากเขาแล้วยังจะไปซ้ำเติมเขามันก็คงจะไม่ใช่ คราวนี้พอไปบิณฑบาตปรากฏว่าเจ้านี่ไปเดินเกะกะอยู่ในตลาด มีโยมเล่าให้ฟังว่าเมายาบ้ามาตั้งแต่เมื่อวาน ตีลูกตีเมียจะเผาบ้านด้วย จนตำรวจต้องเอาลูกไปพักอยู่ที่หอพักโรงเรียนทองผาภูมิวิทยาที่กับผมอาตมาภาพสร้างให้ทางโรงเรียน ได้ยินแล้วก็งงๆว่าข่าวนี้ถูกต้องหรือเปล่า เนื่องเพราะว่าถ้าเมายาบ้าอาละวาดขนาดนั้นทำไมตำรวจไม่เอาไปสงบสติอารมณ์ในกรงเสียเลย ก็เลยทำให้มาคิดว่าในเรื่องของยาเสพติดต่างๆ มีแต่จะก่อให้เกิดความเสียหายแก่ตนเองครอบครัวแล้วก็สังคมอย่างประมาณไม่ได้ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้มีศีลห้าให้เว้นจากการดื่มสุราเมรัย ซึ่งในสมัยนั้นมีเพียงเท่านั้น ก็เลยมีบรรดาบุคคลที่ใช้ความฉลาดในทางที่ผิด อ้างว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้ห้ามยาเสพติดชนิดอื่น แล้วก็ไปเสพ โดยที่ลืมคิดถึงมหาประเทศสี่ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ไว้ในการตัดสินพระธรรมวินัย ว่าสิ่งใดไม่สมควรพิจารณาแล้วว่าไม่สมควรสิ่งนั้นย่อมไม่สมควร เรื่องของยาเสพติดนั้นเป็นตัวทำลายประเทศชาติที่ร้ายกาจมาก เพราะว่าทำให้ผู้คนไม่มีโอกาสจะได้ใช้ความรู้ความสามารถของตนไปทำมาหากินพัฒนาประเทศชาติ หากแต่ว่าติดอยู่กับยาเสพติดแล้วก็วนเวียนไม่ได้ไปไหน แบบเดียวกับสมัยที่ท่านอาจารย์สมพงษ์เป็นเจ้าอาวาสอยู่ กับผมอาตมาภาพเองมาช่วยสร้างวัดดันมีผู้หวังดีปรารถนาดี หรือว่าตำรวจเขาแจ้งข้อสังเกตเองก็ไม่รู้ ว่ากับผมอาตมาภาพมีเงินทองมากมายบูรณะวัดไป 4-5 วัดแล้วน่าจะขายยาบ้าถึงมีเงินขนาดนี้ กับผมอาตมาภาพเองก็ไม่รู้ ช่วงนั้นก็เป็นแค่รองเจ้าอาวาสที่วัดท่าขนุนบทบาทหน้าที่ทุกอย่างก็ต้องยกให้ท่านอาจารย์สมพงษ์ไป ตนเองก็มีหน้าที่แค่พัฒนาวัดเท่านั้น ปรากฏว่ามีตำรวจสันติบาลมากราบแล้วก็สารภาพว่าผมติดตามหลวงพ่ออยู่เป็นปี เพราะมีคนแจ้งว่าหลวงพ่อขายยาบ้าถึงได้มีเงินมาสร้างวัด ขอยืนยันว่าหลวงพ่อไม่ได้มีความประพฤติทางด้านนี้ เพราะว่าตลอดระยะเวลาที่ติดตามมา ไม่เคยมีบุคคลที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดมาข้องเกี่ยวเสวนาด้วยเลย แต่ว่าพระรูปนั้นสามเณรรูปนั้นมีประวัติเกี่ยวข้องกับยาเสพติด ขอให้จัดการให้เรียบร้อยไม่เช่นนั้นแล้วกับผมคงจะต้องจับกุม แล้วจะทำให้เสียหายถึงวัด ในเมื่อเป็นเช่นนั้นกับผมอัตภาพก็เลยต้องไปเจรจากับพระและเณรรูปนั้น ว่าถ้าต้องการจะสึกก็จะช่วยสึกให้ถ้าไม่ต้องการสึกจะย้ายก็ให้รีบบอกจะได้เจ้าอาวาสท่านทำเรื่องย้าย ปัญหาถึงได้จบลงไป ท่านทั้งหลายจะเห็นว่าในระยะนี้ก็มีข่าวคราวที่พระภิกษุเกี่ยวข้องกับยาเสพติดเป็นปกติ ส่วนหนึ่งก็คือด้วยความที่พระภิกษุสมณเณรเป็นวัยรุ่นอยากรู้อยากลอง อีกส่วนหนึ่งก็คือเคยเสพมาก่อนในสมัยเป็นฆราวาส พอบวชเข้ามาก็ยังอยู่ในพื้นที่ก็คือบ้านตนเองอยู่ใกล้วัด บรรดาคอเดิมๆก็คงไปมาหาสู่เป็นปกติ แล้วท้ายที่สุดก็พาเอาพระเณรกลับไปเสพยาเสพติดเหมือนเดิม ล่าสุดนี้ไปตรวจวัด มีพระภิกษุสมณเณรทั้งหมด8รูปปรากฏว่านอกจากเจ้าอาวาสกับหลวงตา2รูปแล้วที่เหลือติดยาปัสสาวะเป็นสีม่วงหมด ความจริงในเรื่องของยาเสพติดนั้นก็ผมอาตมาภาพก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าตนเองเป็นอะไร ไม่ใช่ว่าไม่อยากรู้ไม่อยากลอง แต่ลองแล้วไม่สำเร็จสักอย่าง อย่างแรกๆเลยที่อยากลองก็คือเห็นผู้ใหญ่กินเหล้ากันแล้วสนุกสนานมาก ร้องรำทำเพลง ถึงเวลาเมาหัวทิ่มโดยเฉพาะพี่ชายคนโต กับผมอาตมาภาพก็ต้องเอาจักรยานไปรับกลับบ้าน เสร็จแล้วนั่งจักรยานมาได้ไม่ไกลก็ร่วงลงไปกองกับพื้น ก็ต้องจอดตั้งจักรยานให้เรียบร้อยไปพยุงขึ้นมาใหม่ ปั่นจักรยานต่อไปได้ไม่ไกลก็ร่วงลงไปอีกแล้ว กว่าจะกลับถึงบ้านก็ทุลักทุเล จะเกิดความรู้สึกว่าถ้ากินเหล้าแล้วมันสนุกขนาดนี้ก็น่าลองดูบ้าง คราวนี้ด้วยความที่เป็นครอบครัวคนจีนทุกวันพระของจีนเขาจะมีการถวายเหล้าถวายน้ำชาที่บริเวณศาลเจ้าที่ ภาษาจีนเรียกตีจุเอีย ปรากฏว่าแอบแอบแม่ไปกะว่าจะลองแทนเจ้าสักถ้วยหนึ่ง แค่ได้กลิ่นก็หงายท้องแล้วยังสงสัยว่าของแบบนี้มันกินได้ด้วยหรือวะ พอไปเล่าให้พรรคพวกเพื่อนฝูงที่โรงเรียนฟังเพื่อนบอกว่าเบียร์ดีกว่า แรงน้อยกว่าเหล้า กินแล้วไม่เสียสุขภาพด้วยนั่นมันว่าไปยันนู่น ท้ายที่สุดเพื่อนก็แอบเอามาให้ พอเปิดฝาได้กลิ่นเท่านั้นเอง เกิดความรู้สึกว่าคนเรามันกินของเน่าๆแบบนี้ก็ได้ด้วย เพราะว่าสมัยนั้นยังต้องถักแหถักอวนเพื่อเอาไว้หาปลา ถึงเวลาก็ต้องไปถากเปลือกต้นไม้มาต้มเพื่อย้อมแหย้อมอวน อาศัยยางไม้ช่วยเคลือบให้แหอวนไม่เปื่อยง่าย พอถึงเวลาก็ทิ้งน้ำต้มเปลือกไม้ไว้4 วัน 5 วันฟองขึ้นฟอดเลยกลิ่นบูดได้กลิ่นไปไกลๆสรุปว่ากลิ่นเบียร์ก็บูดพอกันนั่นแหละ ก็ในเมื่อเหล้าก็ไม่ได้เบียร์ก็ไม่ได้ก็หันมาลองบุหรี่ดู สมัยนั้นบุหรี่มีแค่2 ยี่ห้อ ก็คือตราลวงข้าวกับตราพระจันทร์ ไปแอบขโมยของพ่อมาตัวหนึ่ง อุตส่าห์มุดไปอยู่ใต้พุ่มไม้ ปรากฏว่าสูบเข้าไปได้ไม่ถึงครึ่งมวนเมาน้ำลายยืด น้ำลายเหนียวขนาดบ้วนไม่ขาดเลย ก็เลยเข็ด สรุปว่าพยายามทำแล้วแต่ไม่สำเร็จสักอย่าง เมื่อมาทำงานในช่วงวัยรุ่น พี่ชายซ่อมสีรถ ก็ไปฝึกหัด ถึงเวลาพ่นสีรถแต่ละคันใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงครึ่ง แล้วสิ่งที่ใช้ผสมสีรถก็คือทินเนอร์ ซึ่งจะมีบรรดาเด็กวัยรุ่นในซอยมาขอซื้อเป็นประจำมาถึงเวลาก็มาสะกิดพี่ๆขอซื้อทินเนอร์2 บาท ส่งสำลีมาให้ก้อนหนึ่งให้ช่วยชุบทินเนอร์ให้ด้วย พอหลายๆครั้งก็รำคาญบอกกูให้มึงขวดหนึ่งเลยได้ไม่ต้องมาบ่อยๆมันบอกไม่ได้พี่เดี๋ยวอดใจไม่ได้ถึงตายเสือกกลัวตายอีก แล้วมันก็ติดเสียผู้เสียคนกันขนาดเรียนหนังสือหนังหาไม่ได้แต่กับผมมันเอาภาพพ่นสีรถอย่างน้อยๆครั้งละ2 ชั่วโมงครึ่งเมาหัวทิ่มน้ำลายยืดเป็นประจำก็ไม่เห็นอยากจะติดอะไร มันเป็นไปได้อยากจะเลี่ยงไม่ทำงานตรงนี้มากกว่า ก็เลยสงสัยว่าตกลงพวกมึงติดอะไรกันวะ ในเมื่อเป็นเช่นนั้นก็เลยทำให้เกิดความรู้สึกว่าในเรื่องของสุรายาเสพติดอะไรต่างๆถ้าหากไม่ใช่ว่าสร้างบุญเดิมมาจนกระทั่งทำชั่วไม่ได้มันก็น่าจะเกิดจากกำลังใจที่ฝึกฝนมาเข้มแข็งกว่า เนื่องเพราะว่าปฏิบัติกรรมฐานมาตั้งแต่อายุ16กว่าที่จะไปทำงานก็ปฏิบัติธรรมมา 3-4 ปีแล้ว ก็น่าจะเป็นเหตุให้ว่ามีกำลังใจเข้มแข็งไม่ไปติดกับสิ่งเสพติดทั้งหลายเหล่านี้ แล้วอีกอย่างหนึ่งเมื่อพ่อแม่บอกว่าอะไรไม่ดีก็เชื่อแล้วก็ไม่ไปยุ่งเกี่ยวด้วย จึงเกิดความสงสัยมาจนปัจจุบันนี้ว่าตกลงพวกที่ติดสุรายาเสพติดอะไรต่างๆนั้นมันติดอะไรกันแน่ แต่เจออย่างโกเล้งเขาก็บอกว่าไม่ได้ชอบสุราแต่ชอบบรรยากาศในวงสุรา ฟังแล้วมันมีข้ออ้างให้กิน แต่เพื่อเราเองที่ต้องมาระมัดระวังกัน เนื่องเพราะว่าเรื่องของยาเสพติดนั้นมันพาให้คนลักเล็กขโมยน้อย ของใหญ่ไม่เอาของแพงไม่เอาพวกนี้เอาเล็กๆน้อยๆเท่านั้นพอให้มีเงินไปซื้อยามาเสพ เพราะฉะนั้นแต่ละวัดกระถางธูปเชิงเทียน ถ้าหากว่าเป็นทองเหลืองรับประกันได้ว่าทิ้งเอาไว้เป็นหายหมด ก็เลยนอกจากต้องระมัดระวังแล้ว ในส่วนของอันตรายอื่นๆอย่างเช่นว่าถ้าเขาเมาแล้วคลองสติไม่ได้อาจจะมีการอาละวาดและมาทำร้ายคนในวัด ผมอาตมาภาพขอยืนยันว่าถ้ามีเข้ามาเนี่ยพยายามหาที่นอนให้มันเลย ไม่ต้องไปเกรงใจ แต่ผมก็เห็นเวรยามของเราบางคนก็พกซามูไรยาวเป็นเมตร ถ้าลักษณะอย่างนั้นเดี๋ยวจะเดือดร้อน เพราะว่ามันกลายเป็นทำร้ายร่างกายคนอื่นถึงสาหัส ส่วนใหญ่ถ้าผมเอาภาพถนัดก็มักจะเป็นไม้ยาวสัก2 ศอกก็พอ ถึงเวลาอย่าตี ถ้าหากว่าสติดีๆด้วยกันแล้วก็คนเคยฝึกการต่อสู้มาการตีนะหลบง่าย ให้ใช้จับแล้วแทงแทน ถ้าหากว่าเคยฝึกมาบ้างกระแทกเข้าไปที่ลิ้นปี่ทีเดียวก็กองอยู่กับพื้นแล้ว เรื่องของการใช้อาวุธในลักษณะแทงก็คล้ายๆกับการถีบของมวยไทย เป็นสิ่งที่หลบได้ยากมาก ถ้าไม่เคยฝึกการต่อสู้มาเราจะไม่รู้ ดังนั้นถ้าหากว่าใช้ไม้ในลักษณะอย่างนั้นมันก็ถือว่าไม่ได้ทำอะไรรุนแรงเกินเหตุด้วย หรือถ้าหากว่าฝึกการต่อสู้มือเปล่ามาก็เรียบร้อยไม่ต้องเสียเวลาใช้อาวุธ แล้วก็ไม่ต้องเกรงใจถ้าหากว่ามันไปแจ้งความว่าทำร้ายร่างกายผมจะไปประกันตัวให้เอง เพราะว่าเขาเข้ามาภายในวัดถือว่าบุกรุก แล้วอยู่ในลักษณะที่อาจจะก่อให้เกิดอันตรายเราสามารถที่จะให้การได้ว่าป้องกันตัว เรื่องพวกนี้บางทีมันก็จะเลยเถิดไปเหมือนกันถ้าหากว่าเราไปใช้อาวุธในลักษณะทำร้ายเขาจนบาดเจ็บสาหัส แล้วส่วนที่ต้องระวังก็คือคนเมาถ้ามือหนักๆอย่างกับผมอัตมภาพก็อาจจะต้องถึงตาย เพราะฉะนั้นก็ต้องมองเป้าให้ดีๆหน่อยว่าโดนตรงไหนมั่นใจว่าไม่ตายแล้วค่อยลงมือ สำหรับวันนี้ก็ขอเรียนถวายพระภิกษุสามเณรของเราและบอกกล่าวแก่ญาติโยมแต่เพียงเท่านี้